พอครับ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผมกับวิถีอยู่ไฮอยู่หน้าเมื่อนี้มาหน้าบ่าวเด้ๆครับผม อยู่บ่ อ๋อเพิ่นกำลังเป็นคนดังอีกแล้ว นะครับ กัน กันคอเป็ด อ่อมซี่โครงหมูครับผม นี่เมนูแซ่บๆ ซุมือได้อาบน้ำลงซอยอยู่บ่ซุมือ
บ่บ่อาบเชีย
บ่ครับ
หนาวเลยอาบอยู่
<laughs>
ถ้าอาบพร้อมครบเดือนหกคนละ
แล้วยังมัก
ปกสรภูมิบ่ครับรถนี่นี่ไม่เกียรตินะใช่ครับ
ได้เบิ่งซื้อ
ฮะ
ว่าเลย
อิหยังครับข้อเป็ดบ่ครับ
คือปาด
ข้าเดียวกินคือเก่าเนาะ
ได้ตอนหน่อยดีแท้วะ
ยันบ่สุก
ราคามันถึงยังยังอยู่นะ
กันกับแซ่บเหมือนกันเด้อนี่ออมซี่โครงเขาเขาต้องไปขัวก่อนครับผม ปรุงดีๆเขาก็คั่ว ให้มันหอมหอมหอมเครื่องก่อน
ออกโดนนี่หรอเอาไม่หันขวดเมียออกก็ดากวางสิ ประกันเลยวางสิ
นี่ครับ เมนูหนึ่ง
บ้างอยู่ไอ้อ่อนไฟ
เรียบร้อยครับผม
ผู้วามอยู่ บ่ด่างห้างมาวิ ว่ามันผู้อยู่มันกินมากิน
ก็ถือหวยถือเนี่ยสามมือ
บึ้มบึ้มอยู่
เที่ยวเขารวด
โอ้ยมันกินมันผักบุ้งว่ามัน
ก็เห็นบ่ค่อยกลางคอยลงไปกลาง
โอ้ยมันคนละ
นี่ครับใกล้จะสุกแล้วครับหอมแล้วครับผม หอมข้าวคั่ว ใส่ผักกันบัดที่หนึ่ง
พักผ่อนหลังที่ดี อร่อยเลย
อยู่ขาวอยู่ดำ
ได้แต่พวกกระดูกอ่อนมาพร้อมเนาะซี่โครงกันเลยเฮ้ย ครับใส่ผักซีใส่หอมบัวเรียบร้อย
ของดอกอยู่แล้ว
อืมครับ
ว่ามันเคยไหมก็แล้วกันละ
สองเมนู
นี่แหละของแซ่บอีสานครับครับ
บ่มี
นั่น
บาดนี้
ต่อเพียงสิจองต่อเพียงว่ะเฮ้ยไม่อยากจำนะ
มันสูงแล้วอีสาน
คำมาเมาเลย
เดี๋ยวครับ
ดอก
ช่วงนี้
บ้าโชว์คำเขา
เย็นกัน
<laughs> มันยังคำหน่อยได้เหมือนเหมือนบล็อก
อ๋อไม่ไม่ไม่
ลำเลย
ดูโดด
โอ้หอมหมกกอก เดี๋ยว
อืม
กวากมันเมื่อยหรือวะ
เบิดอยู่เหรอตั้งอยู่ใส่มีส่วนไหนมี
บ่อน
โอ้ย หลาย
เดี๋ยว
ของเราพวกเราเบิดเหรอ
เดี๋ยว
อืม
ก็มาจำจ้องมีอยู่พุ่น หมักนาวคือกันหมักนาววัดบ่มีอยู่นี่
โอ้ได้บรรยากาศตั้งแต่นั้นนะ
ต้นของอีหวานที่เป็นอยู่เด้แต่ว่ามันอันนี้วะ
ได้บรรยากาศแล้วก็ร่มวีวีพอ
คักคักครับผม
เนี่ยไปอยากให้ไปอยู่ ก็ ก็ให้ลำนะ
ไปของเขาหนูซื่อ
สุดยอดเมนูอีกแล้วครับ
มันไว้
มันดีก็ไปหาเก็บมะม่วง มันโลไปแล้วพวกนั้น
โอ้ยบ่มากินน้ำกันเนาะ
เดี๋ยวบ่หอนบ่
ดีไม่แห้งครับผม
ใครก็ไปหาเก็บ